สวัสดีครับ แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิ แล้วก็แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชา ตอนนี้ผมกำลังขับรถผ่านวัดบางพลีใหญ่ หรือว่าหลวงพ่อโตพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ อยู่แถวอำเภอบางพลีสมุทรปราการพี่น้อง วันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ เป็นวันลอยกระทงพี่น้อง น้องแอ้มสิมางานนี่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับน้องแอ้ม อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องแอ้มเด้อพี่น้องเด้อ วัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโตนี่แหละพี่น้อง รถกะติดติดเด้อล่ะเบิ่ง <laughs> คันผู้ใดมาช้าก็บ่มีหม่องสิจอดรถเด้อ วันที่ 27 นี่ เพราะว่ามันสถานที่เพิ่นกะกว้างอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหันคนหลายเนาะ มันคนหลาย คนหลาย รถก็สิหลายนำติล่ะ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะ งานประจำปี งานประจำวัดเพิ่นนะ เป็นงานวัดเพิ่นนะ นี่ขนาดบ่แม่นวันงานเด้พี่น้องเด้อนี่ รถจอดอยู่คิงนิ่งเลยนี่ <laughs> แน่นขนาด วันที่ 17 วันที่ 27 สิเป็นจั่งใดพี่น้อง มื้องาน สิบ่แน่นอิงติ่งบ่ ย้านได้มานอนถ่าอยู่มื้อวันที่ 27 นี่ นี่ขนาดเป็นมื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่ 19 วันที่ 19 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 19 เป็นวันอาทิตย์ รถก็แน่นซุมื้อละ วัดหลวงพ่อโตพี่น้อง เพราะว่าคนมาทำบุญมาสักการะหลวงพ่อโตทุกมื้อนะพี่น้อง ว่ามันแน่นทุกมื้อ แต่ว่ามื้ออื่นนี่อย่าลืมเนาะ อย่าพลาดพี่น้อง ชาวอยุธยา วัดสะตือบ่ อำเภอท่าเรือมั้ง เวลาประมาณ 2 ทุ่ม น้องแอ้มเพิ่นมีงานอยู่วัดสะตือบ่ วัดสะตือมะ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ชื่อวัด <laughs> อำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา พรุ่งนี้วันที่ 20 พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ แฟนคลับน้องแอ้มไปให้กำลังใจน้องแอ้มได้ ผมก็ว่าสิไปอยู่ เพราะว่ามันบ่ไกลปานใดนะ แต่ว่าวันที่ 27 นี่อยู่ใกล้ ผมอยู่ใกล้อยู่ วัดบางพลีใหญ่ วัดหลวงพ่อโตนี่นะ ก็พ้อกันหน้าฮ้านคือเก่าพี่น้อง ก็มาบอกข่าวบอกคราวแฟนคลับน้องแอ้ม แล้วก็แฟนคลับแท็กซี่สุวรรณภูมิแค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่เข้ามาเบิ่งคลิป <laughs> มาบอกข่าวบอกคราวพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ